คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรง ได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กเด็กเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงาน หลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
การแสดงศิลปนิพนธ์ในครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงลงมิได้ หากขาดความร่วมมือและความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ โดยทั้งนี้นักศึกษาขอกราบขอบพระคุณ คณาจารย์และท่านคณะกรรมการ อาจารย์ผู้ถ่ายทอดท่ารำ รวมถึงผู้มีส่วนร่วมในการแสดงศิลปนิพนธ์ในครั้งนี้เป็นอย่างสูงค่ะ
ลำดับ